สำหรับแฟนบอลทั่วไปอย่างเราๆ การได้เจอนักเตะระดับโลกระยะประชิดโดยบังเอิญสักคน ถือเป็นความโชคดีและสุดยอดประสบการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆ ครับ นึกภาพเดินๆอยู่ตามท้องถนน และจู่ๆดันเจอซุปตาร์ลูกหนังระดับเมสซี่โรนัลโดตัวเป็นๆ ไม่ต้องพูดถึงเหตุการณ์จริงหรอก แค่คิดก็ทำตัวไม่ถูกละ อย่างไรก็ตาม story ที่เกริ่นไว้เมื่อตอนต้น ดูชิดซ้ายไปเลยหากเทียบกับเรื่องราวที่มาธาซินเซนโกนักกอล์ฟดาวรุ่งชาวรัสเซียประสบพบเจอเมื่อวันสองวันก่อน เพราะ moment ที่เธอเจอกับตัวสุดกว่านั้น ระดับไม่ใช่แค่ประจันหน้านักเตะชื่อดังสักคน หากแต่นี่เล่นยกโขยงมาทั้งทีมเลยครับ ย้อนกลับไปช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มาธามีคิวแข่งขันกอล์ฟรายการสมัครเล่นแห่งหนึ่งในกรุงปารีส แน่นอนเธอต้องหาโรงแรมที่ไม่ไกลกับสนามจนเกินไป และแล้วเรเนซองโรงแรมหรูใจกลางย่านธุรกิจ กลายเป็น choice ที่เธอเลือกเข้าพัก เอาล่ะหยุดเรื่องมาธาไว้ตรงนี้ สลับไปยังไทม์ไลน์เดียวกันแต่อีกเส้นเรื่องคู่ขนาน ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีเกมลีกที่ต้องลงฟาดแข้งกับโอลิมปิกมาร์เซยในคืนวันอาทิตย์ ความบังเอิญคือก่อนเกม นักเตะเปแอสเชทั้งทีมต้องเข้าพักเก็บตัวที่โรงแรมเรเนซองโรงแรมเดียวกับมาธาตรงนี้แหละครับ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของภาพเซลฟี่อันโด่งดัง ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล เรื่องมีอยู่ว่าช่วงบ่ายวันอาทิตย์ หลังเสร็จภารกิจจากห้องออกกำลังกายของโรงแรม มาธาก็เตรียมขึ้นห้องไปพักผ่อนตามปกติ หากแต่ที่ไม่ปกติคือทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดออก เธอก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า เมื่อกลุ่มคนที่อยู่ในลิฟต์ดันเต็มไปด้วยแก๊งนักเตะเปแอสเชนับ10คน แถมแต่ละคนนี่ตัวท็อปทั้งนั้น จะสามแนวรุกชื่อก้องโลกอย่างเมสซี่เอ็มบัปเป้เนย์มาร์หรือกองหลังระดับพระกาฬอย่างรามอส มาควินยอส และฮาคิมี่ วินาทีนั้นมาธาไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ ไหนๆก็โชคดียิ่งกว่าถูกหวยแล้ว เธอไม่ลังเลที่จะรีบหยิบมือถือ ขึ้นมาขอเซลฟี่กับเหล่าซุปตาร์ลูกหนังซะเลย และด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างไม่ทันตั้งตัว ภาพที่ออกมาจึงทุลักทุเลนิดหน่อย จะมีก็เพียงมาควินยอสที่ยืนยิ้มแฉ่งพร้อมกับเมสซี่และเอ็มบัปเป้ที่ให้ความร่วมมือหันมามองกล้อง ส่วนคนอื่นๆ โดยเฉพาะรามอส พี่แกอาการเหมือนจะยังไม่รู้ตัวว่ากำลังโดนเซลฟี่ด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดเหตุการณ์ภายในลิฟต์ก็เกิดขึ้นและจบลงอย่างรวดเร็วครับ เมื่อถึงชั้นต่างคนก็ต่างแยกย้าย ก่อนที่ไม่นานมาธาจะจัดการอัพรูปลงไอจีพร้อมแคปชั่นวันสบายๆที่ยิมวันนี้ เพิ่งกระทบไหล่นักฟุตบอลระดับโลกในลิฟต์ตัวเดียวกันด้วย หลังอัพเรื่องราวทั้งหมดลงโซเชียล ภาพเซลฟี่ดังกล่าวก็กลายเป็นกระแสทันที แฟนบอลไม่น้อยอิจฉามาธากันเป็นแถบๆ บางคนบอกว่าแค่เห็นยังฟินขนาดนี้ ถ้าเป็นเราไปยืนอยู่ตรงนั้นจะฟินขนาดไหน อีกไม่น้อยสงสัยว่ามาธาทำบุญด้วยอะไร เพราะการได้ใกล้ชิดนักเตะเหล่านี้ขนาดนั้นนี่ยิ่งกว่าซุปเปอร์ VVIP อีกนะ โดยปัจจุบันโพสต์ของเธอมีคนเข้ามาถูกใจเกือบ 200,000 ไลค์ละ เล่ามาถึงตรงนี้เรื่องราวของมาธาซินเซนโกชวนให้คิดถึงมีมในตำนานเมื่อหลายปีก่อนครับ ที่เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกัน เกิดขึ้นกับแท็กซี่ผู้โชคดีที่บังเอิญเจอผู้โดยสาร ระดับโรนัลโด กาก้า มาเซโล และเบนเซม่าขึ้นมาใช้บริการพร้อมกัน คิดเล่นๆ สมมุติถ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับมาธาหรือพี่โชเฟอร์คนนี้ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง แต่ผมนี่คงตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ